มีงานวิจัยหนึ่งของราสเซตตี้ นักเศรษฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ บอกว่าเด็กที่มีภูมิหลังจากครอบครัวที่มีรายได้ต่ำ แต่อาศัยอยู่ในชุมชนที่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีภูมิหลังจากครอบครัวที่มีรายได้สูง เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ พวกเขาจะมีรายได้มากกว่าคนรุ่นเดียวกัน เฉลี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และเช่นเดียวกันค่ะ เราจะเคยได้ยินบ่อยๆว่าคุณพ่อคุณแม่เลือกโรงเรียนให้ลูก เป็นโรงเรียนที่มีสังคมเพื่อนที่ดี หลายคนค่ะ ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้น แต่พยายามที่จะให้ลูกได้มีการศึกษาได้มีโอกาส อยู่ในโรงเรียนที่ดี อยู่ในแวดสิ่งแวดล้อมที่ดี อยู่ในชุมชนหรืออยู่ในเพื่อนที่อาจจะมีฐานะดีกว่า หรือมีความคิดมีวิธีการจัดการในเรื่องราวต่างๆดีกว่า คุณพ่อคุณแม่เลือกโรงเรียนให้ลูก องค์ประกอบหนึ่งคือเลือกสังคมของเพื่อน เราจะเคยได้ยินบ่อยๆ จริงไหมคะ สวัสดียามเช้ากับ success podcast พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ จากการวิจัยเบื้องต้นและจากการที่คุณพ่อคุณแม่เลือกโรงเรียนให้ลูกแบบนั้น ก็หมายถึงว่าในความเป็นจริงค่ะ คนที่เราคบเพื่อนที่เรารู้จัก หรือสิ่งแวดล้อมในที่ทำงาน ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่ส่งผลให้คุณมีโอกาสมากขึ้น มี connection ที่ดีขึ้น และร่ำรวยขึ้น หรือมีความสำเร็จเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ Success Podcast วันนี้เราจะคุยกันถึงว่าคบคนแบบไหนถึงรวยขึ้น ในมุมมองของทัศนคติของการเลือกคบคนนะคะ ระหว่างคนทั่วไปกับคนที่เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะรวยขึ้น หรือเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นคนที่มองหาโอกาสให้กับตัวเอง เขาเลือกคบคนแบบไหนกัน ถ้าคุณไม่แน่ใจ คุณลองมองว่ารอบๆตัวคุณ เพื่อนที่คุณคบ สถานที่ที่คุณทำงาน สถานที่ที่คุณไปบ่อยๆ คือที่ไหนกัน แล้ววันนี้ชีวิตของคุณเป็นแบบไหน ถ้าสมมุติว่าอยากจะเป็นคนที่ร่ำรวยขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น มุมมองของการคบเพื่อน ห้าข้อนี้จะเป็นตัวช่วยตัดสินใจให้คุณค่ะว่า จากนี้ไปฉันอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนทัศนคติในการคบคนเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะเพิ่มอะไรบางอย่างให้กับชีวิต อย่างน้อยค่ะ การมีเพื่อนที่ดี มีทัศนคติที่ดี หรือมีทัศนคติที่เป็นบวก มีทัศนคติต่อความร่ำรวย ต่อความสำเร็จ ก็จะส่งผลให้เราคิดแบบนั้น ก็จะทำให้เราเนี่ยมี connection แบบนั้น อาจจะเป็นโอกาสในการเปลี่ยนงาน ในการเพิ่มงาน เพิ่มรายได้ ก็เป็นไปได้ค่ะ ข้อแรกนะคะ สังเกตง่ายๆว่าคนทั่วไป หรือคนชั้นกลาง จะเลือกคบคนระดับเดียวกันค่ะ เพราะเขาไม่มั่นใจในการที่จะเข้าไปหาคนที่ระดับสูงกว่า เขากลัวคนที่มีเงินมากกว่า หรือคนที่สำเร็จมากกว่า คนรวยกว่าดูถูก เขามองตัวเองว่าเขามีคุณค่าประมาณนี้ ซึ่งในความเป็นจริงค่ะ คุณค่าของตัวคุณไม่ได้ประเมินด้วยรายได้อยู่แล้ว ไม่ได้ประเมินด้วยการคบเพื่อนอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะประเมินตัวเองแบบนั้น แล้วมาดูกันค่ะว่า คนที่เขาร่ำรวยเขาคบเพื่อนแบบไหน คนกลุ่มนี้เขาจะคบเพื่อนกลุ่มระดับเดียวกันอยู่แล้วค่ะ เขาไม่ได้ทิ้งเพื่อนระดับเดียวกัน แต่เขารู้วิธีที่จะเข้าหาคนที่รวยกว่า คนที่ประสบความสำเร็จ เพราะมันหมายถึงโอกาสของเขา เขาไปเจอโลกใหม่ๆ เขาได้เจอบทเรียนใหม่ๆ เขาได้เจอวิธีคิดใหม่ๆ เขาอาจจะได้เจอจินตนาการใหม่ๆ เพื่อที่จะเพิ่มความคิด เพิ่มจินตนาการของเขา เปิดโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ เปิดโอกาสในการมีงานใหม่เข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อแรกที่ทัศนคติในการเลือกคบเพื่อนของคนทั่วไปกับคนร่ำรวยไม่เหมือนกันนะคะ คนทั่วไปคบเพื่อนหวังผลประโยชน์ เยอะเหมือนกันนะคะแบบนี้ ถ้าใครคิดว่าฉันคบเพื่อน ฉันต้องมีประโยชน์จากเพื่อน ฉันคบเพื่อน ฉันต้องได้ประโยชน์ละ ไม่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือ หรือเรื่องใหญ่ แต่ถ้าคบกันแล้วไม่มีผลประโยชน์ ฉันก็เฉยๆนะ ฉันก็พร้อมวางไว้ แต่สำหรับคนรวยค่ะ เขาคบเพื่อนแบบวินวิน คนที่เขารวยจริงๆ และคนที่เขาเป็นคนดีจริงๆ และคนที่เขาเป็นประสบความสำเร็จนะคะ คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ หลายคนอาจจะมองว่าเขาเห็นแก่ตัว แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ สัมพันธ์ของเขาเป็นสัมพันธ์แบบวินวินค่ะ คือไม่มีใครเสียเปรียบ ไม่มีใครได้เปรียบ วันนี้ถ้าคุณสัมพันธ์กับใครแบบวินวิน คุณจะอยู่กันนานนะคะ คือเขาก็ได้เราก็ได้ เขาก็เสียเราก็เสีย แต่ส่วนใหญ่แล้วเมื่อไหร่ที่มันเป็นวินวินเนี่ยค่ะ เรามองถึงทางบวกเสมอ คือคุณได้ฉันได้ ไม่มีใครเอาเปรียบใครกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ หลายคนมองแบบนี้ค่ะ จะทำอะไรหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไร ก็ติดภาพลักษณ์สำหรับคนทั่วไปนะคะ ติดอีโก้ ฉันเป็นข้าราชการ ฉันเป็นผู้บริหาร ฉันจะทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะทำแบบนั้นไม่ได้ ฉันจะทำสิ่งที่คนมองว่า เฮ้ย น่าอายไม่ได้ ฉันจะทำอะไรที่รู้สึกว่าผิดพลาด หรือเป็นที่หัวเราะของคนรอบข้างไม่ได้ นั่นคือคนทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่จะมีทัศนคติแบบนี้ แล้วคนรวยล่ะ แล้วนักธุรกิจล่ะ แล้วผู้บริหารบางคนที่เขาประสบความสำเร็จล่ะ เขายืดหยุ่นค่ะ เขาไม่ติดอีโก้ค่ะ เขาผิดพลาดได้ เขายอมรับข้อผิดพลาดและพร้อมปรับเปลี่ยน เขาสามารถเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ได้ จะสังเกตนะคะ ดาราดังๆบางคนกินข้าวแกงข้างถนนได้ ผู้บริหารบางคนนั่งคุยกับ ประชาชนนั่งคุยกับคนที่เพิ่งรู้จักที่ต่ำๆได้ที่พื้นได้ เห็นไหมคะ เขาไม่ติดอีโก้ เขาพร้อมที่จะยืดหยุ่นตามสถานการณ์ตลอดเวลา เขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ตรงหน้าได้ตลอดเวลา ข้อที่สี่ค่ะ คนทั่วไปอาจจะรู้สึกอิจฉาเมื่อมีเพื่อนหรือมีคนใกล้ตัวประสบความสำเร็จ ต่อให้ชื่นชมแต่ลึกๆแล้วอิจฉาค่ะ คนกลุ่มนี้ก็จะอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหน เพราะว่าเขาไม่เปิดใจในการที่จะเรียนรู้ ในทางกลับกันค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาร่ำรวย เมื่อมีที่ไหนที่เป็นแหล่งที่ประสบความสำเร็จ หรือได้รับความสำเร็จ เขาจะพาตัวเองไปที่นั่นค่ะ เพื่อที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ เพื่อที่จะเรียนรู้ทักษะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ทักษะ และแลกเปลี่ยนโอกาสกันค่ะ สามารถที่จะเรียนรู้ร่วมกัน และพัฒนาทักษะ และต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นการเปิดโอกาสหรือทัศนคติในเรื่องนี้ต่างกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ คนทั่วไปสื่อสารเรื่องคนอื่น หรือเอาง่ายๆ พูดเรื่องคนอื่นนั่นเองค่ะ อาจจะเป็นการนินทา อาจจะเป็นการวิจารณ์ อาจจะเป็นการพูดถึงในแง่ทั้งลบทั้งบวก แต่วงสังคมของคนทั่วไป ส่วนใหญ่แล้วเราจะคุยเรื่องคนอื่นเป็นหลักค่ะ แต่คนรวยเขาจะคุยเรื่องตัวเอง มุมมองวิสัยทัศน์ในการทำงาน หรือหาโอกาสในการที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง สื่อสารกับคนรอบข้าง ในเรื่องความเป็นไปได้ ในเรื่องโอกาส ในเรื่องการทำงาน เขาจะสื่อสารเฉพาะเรื่องพวกนี้ค่ะ เวลาของเขาอาจจะไม่มีเวลาที่จะนั่งคุยเรื่องคนอื่น แต่เขาแค่มองว่าอนาคตข้างหน้า หนึ่งปีข้างหน้า สองปีข้างหน้า เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปถึงจุดไหน เขาจะมีอะไรที่จะเพิ่มเข้ามาในชีวิต เขาจะมีโอกาสไหนบ้าง ที่จะทำให้เขาไปข้างหน้าค่ะ วงสังคมของคนรวยจะคุยกันเรื่องแบบนี้ ทัศนคติในการเลือกคุยกับคนหรือคบคน เขาก็จะเป็นคนที่คุยเรื่องเดียวกับเขานั่นเองค่ะ ห้าแบบในวิธีคิดในทัศนคติในการเลือกคบคนในการที่จะอยู่กับคนค่ะ แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ คนหลายคนบอกว่าฉันรวยมาตั้งแต่เกิด แต่ฉันก็ประสบความสำเร็จด้วยตัวฉันเองไม่ได้ เป็นเพราะส่วนหนึ่ง คุณอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนธรรมดา คนปกติทั่วไป แล้วอยากเปลี่ยนชีวิตไปในจุดที่คุณต้องการ ลองทบทวนตัวเองนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ฟังทุกคนคะ ตอนนี้คุณคบกับคนแบบไหนอยู่ ลองแชร์มาค่ะ เล่าประสบการณ์ของตัวเองมาว่า มีคนกลุ่มนี้อยู่ด้วย แล้วชีวิตเป็นแบบไหน มีเพื่อนแบบนี้อยู่ด้วยลักษณะนี้อยู่ด้วย แล้วชีวิตคุณเป็นแบบไหน อยากจะให้ทุกคนเดินทางสู่ความสำเร็จจริงๆ และสามารถร่ำรวยด้วยตัวของคุณเองได้ในอีก สาม ปี ห้า ปีข้างหน้าค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ พี่หมูค่ะ Success Podcast Podcast ของคนสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่จะช่วยพัฒนาตนเองไปสู่ความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ